ลูกหมูสามตัว
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวเป็นพี่น้องกัน พวกมันออกเดินทางเพื่อจะหาที่สร้างบ้านของพวกมันคนละหลัง และเมื่อมันเดินทางมาถึงชายป่าแห่งหนึ่ง พวกมันก็ตัดสินใจว่าจะปลูกบ้านใกล้ๆกันที่บริเวณนี้ พวกมันจึงเข้าไปในตลาดเพื่อจะซื้อของมาสร้างบ้าน
เอาเสร็จกันหรือยังล่ะ พี่น่ะซื้อเสร็จนานแล้วนะ พี่ซื้อฟางไปสร้างบ้านน่ะ ถูกก็ถูก แถมยังเบาสบาย ไม่ต้องออกแรงแบกไปให้หนักด้วย
เว้ยพี่ใหญ่นี่ฉลาดจริงๆเลยนะ ส่วนฉันน่ะซื้อเศษไม้มาสร้างบ้านนะใช้ไม้สร้างตอกตะปูไม่กี่ทีก็เสร็จแล้ว บ้านของฉันนะจะได้สร้างเสร็จเร็วๆยังไงล่ะ
แหมฉลาดไม่แพ้พี่เลยนะ แล้วเนี่ยน้องเล็กอยู่ไหนล่ะ ตั้งนานแล้วยังซื้อไม่เสร็จอีกนะเนี่ย
มาแล้วจ้าเออเออเออเสร็จแล้วล่ะ ขอโทษที เนี่ยมันหนักก็เลยแบกมาช้าไปหน่อย
โอ้
ซื้ออิฐมาสร้างบ้านเหรอ
ซื้ออิฐมาสร้างบ้านเหรอ นี่ทำไมเจ้าโง่อย่างนี้นะน้องเล็ก กว่าจะแบกอิฐกลับไปเนี่ย กว่าจะสร้างบ้านเสร็จก็ต้องใช้เวลานานนะ
แต่ว่าถ้าเราใช้อิฐสร้างบ้านน่ะ มันก็จะแข็งแรงแล้วก็ทนทานกว่านะพี่ พี่ทั้งสองอ่ะ ใช้ฟางกับเศษไม้สร้างบ้านน่ะ มันไม่ปลอดภัยนะ เปลี่ยนเป็นใช้อิฐเถอะนะพี่
ไม่ล่ะ ฉันไม่อยากจะแบกของหนักๆกลับไป ใช้อะไรสร้างมันก็เหมือนกันนั่นแหละ มันก็เป็นบ้านเหมือนกัน อย่าเรื่องมากหน่อยเลย เย็นแล้วรีบกลับกันเถอะ
แล้วทั้งสามพี่น้องก็แบกของกลับบ้าน พอถึงชายป่าต่างคนต่างก็แยกย้ายไปสร้างบ้านของใครของมัน ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยฟาง ใช้เวลาไม่นานนักก็สร้างเสร็จ ส่วนลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านด้วยเศษไม้ ใช้เวลาไม่นานก็สร้างบ้านเสร็จ
เสร็จแล้วเห็นไหม น้องกลางพี่บอกแล้วว่าสร้างบ้านด้วยฟางเนี่ยง่ายแสนง่ายสบายแล้วก็ประหยัดเวลาด้วย
ใช่จ้ะพี่ บ้านของฉันนะก็สร้างเสร็จแล้วเหมือนกัน แค่ตอกตะปูสองสามทีก็เสร็จแล้ว โอ้ เราเดินไปดูบ้านของน้องเล็กกันดีกว่านะ
อะไรกันน้องเล็กเห็นทำมาตั้งนานแล้วเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จอีกเหรอ
ยังเลยจ้ะพี่ ฉันน่ะต้องค่อยๆก่ออีกทีละก้อนทีละอัน กว่าจะสร้างเสร็จอะก็คงอีกหลายวันจ้า
ก็บอกแล้วว่ามันเสียเวลา เสียเวลาก็ไม่เชื่อ บอกให้ใช้ฟางหรือเศษไม้แบบเราก็ไม่เอา
ไม่เป็นไรหรอกจ้า ค่อยๆสร้างไป เสร็จแล้วบ้านก็จะแข็งแรงทนทาน แล้วก็ปลอดภัย เราไม่รู้ว่าแถวเนี้ยมีอันตรายอะไรหรือเปล่า ก็ต้องป้องกันไว้ก่อนดีกว่าจ้า
โอ้ยเรื่องมากจริงๆเลยตามใจตามใจเจ้าสร้างบ้านของเจ้าต่อไปเถอะน้องกลางพี่ว่าเราไปเล่นน้ำที่ลำธารกันดีกว่านะ
ดีสิพี่ใหญ่รีบไปกันเถอะ
ลูกหมูทั้งสองวิ่งเล่นกันทั้งวัน ส่วนน้องเล็กก็ตั้งหน้าตั้งตาสร้างบ้านของมันจนเสร็จ ตกดึกทั้งสามก็นอนบ้านใครบ้านมัน จนกระทั่งคืนหนึ่ง มีเจ้าหมาป่าตัวหนึ่ง มันได้ข่าวว่ามีลูกหมูสามตัวมาอาศัยอยู่ที่ชายป่า มันจึงมาซุ่มดู หวังจะจับลูกหมูกินเป็นอาหาร
ฮ่าฮ่าฮ่าลาบปากอีกแล้วเรา มีลูกหมูตั้งสามตัว บ้านสามหลัง ทำไมลูกหมูมันถึงได้โง่ขนาดนี้นะ สร้างบ้านด้วยฟาง สบายแล้วเรา ถ้าอย่างนั้นเราไปกินลูกหมูที่อยู่บ้านฟางกันก่อนดีกว่า สวัสดีจ้า เจ้าหมูน้อย เปิดประตูให้พี่หมาป่าเข้าไปกินซะดีๆนะจ๊ะ
หมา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 ป่าเหรอมามามาไม่ฉันฉันไม่เปิดประตูให้แกหรอกอย่ามายุ่งกับฉันนะไปไปให้พ้นนะไป
ไม่เปิดหรอ ไม่เปิดก็ไม่เป็นไร บ้านฟางแบบเนี้ยแค่ฉันออกแรงเป่า บ้านก็พังแล้วล่ะ พอบ้านเธอพังนะ เธอก็ไม่ต้องเปิดประตูให้พี่หมาป่าแล้วล่ะ เอาละนะ เอา
โอ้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  อ้าวแย่แล้วโอ้ยบ้านฟางของฉันพังหมดแล้ว
แอเป็นลูกหมูที่อ้วนดีจริงๆเลย มามาให้พี่หมาป่ากินเป็นอาหารซะดีๆนะ
มามามาอย่านะน้องกลางช่วยด้วยโอ้ยรีบวิ่งไปบ้านน้องกลางดีกว่า น้องกลางน้องกลางเปิดประตูให้พี่เข้าไปเร็วๆเข้าโอ้ยเปิดประตูเร็วๆเจ้าหมาป่ามันวิ่งมาแล้วมันจะกินพี่แล้วเร็ว
อ๋อพี่ใหญ่ ดึกดึกแบบนี้แล้วมาเคาะประตูบ้านนั่นทำไม เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยเล่นกันต่อนะตอนนี้ฉันง่วงแล้วอ่ะ
นี่พี่น่ะไม่ได้มาชวนเล่นนะลืมตาสินั่นเจ้าหมาป่ากำลังวิ่งมาแล้ว
หมาป่าเหรอเฮ้ย รีบรีบรีบเข้าบ้านก่อนเร็ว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 
เจ้าหมาป่ามันเป่าบ้านฟางของพี่ซะพังหมดเลยอ่ะแล้วมันก็จะจับพี่กินน่ากลัวจริงๆเลยอุ้ยเขี้ยวของมันเนี่ยยาวเฟื้อยเลยนะน้อง
เฮ้ยเปิดประตูหน่อยสิจ๊ะให้พี่หมาป่าเข้าไปหาหน่อยแล้ว
ไม่มีทางหรอกฉันไม่ยอมเปิดประตูให้หมาป่าใจร้ายอย่างแกเด็ดขาด
อ๋อเหรอไม่เปิดเหรอ
อืม
ดื้อจริงๆเลยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกบ้านไม้ที่ไม่แข็งแรงแบบเนี้ยฉันแค่กระโดดกระแทกประตูสองทีก็พังแล้วล่ะเอาละนะหนึ่งสองสามเอาเออเอา
โว้ยแย่แล้วเจ้าหมาป่ามันเข้ามาได้แล้วทำยังไงเนี่ย
เจ้าหมาป่ามันเข้ามาแล้ว นั่นน่ะสิทำไงดีล่ะ
ฮ่าฮ่า
รีบวิ่งไปบ้านน้องแล้วกันเถอะพี่ใหญ่
ว่าแล้วเจ้าหมูทั้งสองตัวก็รีบวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตไปที่บ้านอิฐของน้องเล็ก โดยมีเจ้าหมาป่าวิ่งตามมาติดๆ
อ้าวพี่ใหญ่พี่กลางมาหาฉันกลางดึกแบบเนี้ยมีอะไรเหรอจ๊ะ
น้องเล็กนี่อย่าเพิ่งถามอะไรมากเลยนะเจ้าหมาป่าเรามันวิ่งตามมาแล้วให้พี่เข้าไปในบ้านก่อนเถอะนะ
น่ากลัวจริงๆเลยเจ้าหมาป่านั้นมันพังบ้านฟางของพี่ใหญ่แล้วก็บ้านไม้ของพี่จนพังหมดแล้วแล้วนี่นะมันก็กำลังมาเราเนี้ยมันจะต้องมาพังบ้านของเจ้าอีกแน่ๆเลยน้องเล็ก
ใช่คราวนี้เราไม่มีทางหนีแล้วนะเราต้องตายแน่ๆเลย
เออเออใจเย็นๆนะพี่ใหญ่พี่กลางใจเย็นๆก่อนบ้านอิฐของฉันนะแข็งแรงนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเจ้าหมาป่ามันเข้ามาไม่ได้หรอก
น่านี่มาอยู่รวมกันแบบนี้ก็ดีแล้วจะได้กินทีเดียวสามตัวไปเลยเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่เปิดพี่หมาป่าจะพังบ้านอีกหลังแล้วนะฮ่าฮ่าฮ่าอ่า
ไปซะเถอะเจ้าหมาป่าเจ้าอ่ะไม่มีทางพังบ้านนี้ได้หรอกกลับไปซะเถอะ
จะน้อยแน่ดูถูกจริงๆเลยเดี๋ยวฉันจะเป่าให้บ้านพังไปเลยหนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ยเป่าแล้วทำไมไม่ยอมพังอะนะลองใช้กำลังดูอีกทีดีกว่า ได้เตรียมตัวนะจ๊ะเดี๋ยวพี่หมาป่าจะกระโดดกระแทกให้บ้านพังไปเลยเดี๋ยวจะกินแล้วนะเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ช่วยหมาป่าด้วย
เจ้าหมาป่ากระโดดกระแทกประตูบ้านอิฐอย่างแรง แต่ด้วยความที่เป็นบ้านแข็งแรงมาก มันจึงเจ็บจนเป็นลมสลบไป ส่วนเจ้าหมูทั้งสามก็ปลอดภัยในบ้านอิฐของน้องเล็ก รุ่งเช้า พวกมันทั้งสามไปตลาด เพื่อซื้ออิฐมาสร้างบ้านของพี่ใหญ่และพี่กลาง พวกมันรู้แล้วว่า บ้านที่สร้างด้วยอิฐเป็นบ้านที่แข็งแรงและปลอดภัยที่สุด